วันนี้นะคะเราก็จะมาบำรุงผมกันนะคะ วันนี้อาจารย์ทรายจะทำเคราตินสดให้คุณลูกค้านะคะสำหรับผมที่ผ่านการทำสีหรือเคมีมานะคะ วันนี้อาจารย์ทรายก็จะมาปรุงนะคะปรุงผงชูรสนั่นเองซ่อมแซมเส้นผมนั่นเองนะคะ วันนี้อาจารย์ทรายก็จะมาแนะนำวิธีนะคะ อาจารย์ทรายจะใช้ตัว Hair Shield Balancer นะคะผสมกับทรีทเมนต์โดยประมาณ 5 ปั๊มนะคะ ผมคุณลูกค้าท่านนี้นะคะ ต้องการความแข็งแรงอาจารย์ทรายก็จะใส่ซูเปอร์ทรีทเมนต์เคราตินเข้าไปอีกโดยประมาณ 20 ปั๊มนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยอาหารผมทองคำนะคะ เป็นเคราตินอีกส่วนหนึ่งนะคะ สามารถใช้ได้หลังจากการที่ ไดร์ผมหรือไดร์ต่างๆนะคะ เราก็ผสมเข้าไปอีกโดยประมาณ นิดหน่อยนะคะ นี่นะคะเคล็ดลับของอาจารย์ทรายนะคะ ผมมาสภาพไหนอาจารย์ทรายก็จะปรุง ตามสภาพที่มานะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากผมสวยสุขภาพที่ดีนะคะ ตอนนี้ทางร้านมี โปร 3 ตัวนะคะ ให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ จะมีตั้งแต่ 499 649 และ 999 บาท สามารถเลือกช้อยได้เลยนะคะ